รับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ หลังจากที่เมื่อกี้
ตามเสาหน้าโอ้เลย
ไล่จับระดับเนาะตอนนี้เราก็ได้แล้วได้แนวแล้ว เสาตรงหมดแล้วนะครับ ด้านหน้านี้เนาะ3เสา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะตัก ไปใส่เรื่อยๆนะครับผม
ได้
เพราะว่าเหลือแต่ด้านหลังเนาะที่ยังไม่ได้เตะ
ก็เหลือ3เสาหน้าคือจบแล้ว
3เสาหน้าจบแล้ว
สวัสดีครับทุกท่านเนาะ
ฟึบ มุมนี้มัน
อันนี้ก็จะเป็นการโบกปูนแล้วนะฮะเพราะว่า ผสมปูนไว้แล้วเรียบร้อยนะเสาก็ตั้งเรียบร้อัยด้านหน้าเนาะ3 ต้นเนี่ย
คร บ FC รับชมไกลๆเนาะ
เดี๋ยวมา
ก็เดี๋ยวผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้
ดูกันเลย
นั่งได้เลยค่ะ
ครับ ไม่ผมกลัวจะตกตรงนี้
วิธีจับหลับเสาบ้าน
บรรยากาศการทำงานของเรา เลย
ก็โอบปูนครับ
มาเด้อ หิว
อยู่คนละทาง
นี่นะ
ครับ
เอาคนละคู่เลยกับตัน เอาคนละคู่
ได้เนาะ ไม่ได้กลัวเสื้อเปื้อนนะ
เป็นไร
เมื่อวานกลัวเสื้อเปื้อนเลยไม่ค่อยกล้าเต็มที่เท่าไหร่
มันเป็นน้ำนะครับ เดี๋ยวผมไป ลาด
น้อยมาถ่ายรูปไปหน่อย นี่พี่เอกก็จะเป็นคนตักให้
พอละ
สายดื้อ
ไม่ถึงคิวผมสักทีเลย เอาแล้วเอา
เอาลูกนี้ยังไม่พอใช่ไหม
ใส่สาย สาม ครึ่งลูกสามหลุม
รอครับรอคุณอาคุณใดที่ว่าสบายดีทุกท่าน FC
ครึ่งลูกสามหลุม
หลังจากที่เราจับรับเสาแนวเสา
ใส่หลุมไปเลย
เรียบร้อยแล้วครับผม ได้รับน้ำ ด้านขวาด้านตั้งนะครับเราโอบเสาในเพื่อความแข็งแรงนะครับ FC นะ
ผมขอก่อนนะ
ซึ่งการทำโดยที่นี้ก็ ที่ตอนที่เราขึ้นทำ เรา บางพื้นที่อาจจะใช้ไม้ค้ำเราจะไม่ใช้ไม้ค้ำนะครับผม FC เราใช้ปูนอบตรงนี้ก็ขึ้นทำงานสบายเลย ก็เป็น เทคนิคเล็กน้อยนิดนะ เล็กน้อยครับ เดี๋ยวจะมาครับ บาสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ได้ ใส่เยอะเลยเก็บไปเลย เดี๋ยวถามหาช่างเลย
ฮะ
เดี๋ยวถามหาช่างนะ
ถามมาช่างเหรอ ไปไหนเนาะเห็ดบอก
เอา
ถามหาแล้วก็บอกว่าโอ้ยเขาไปแล้ว เขาไม่อยู่
คือทำแบบนี้ต้องมั่นใจนะว่าเราทำถูกวัดอะไรถูกต้องจริงๆนะมันจะได้ทุบหนักไอ้คือ แต่ไม่ใช่ร้านเรานะครับไอ้คือ
ใช่ จำไปเลย
พอดีเนาะ นี่สามเสาแรกนะครับ FC โอ้พี่ปุ้ยก็ลุยเลย นี่นะหิ้วปูนอยู่ด้านนู้น
เดี๋ยว คือเราเป็นช่างที่ นิ่ง
ได้ไงครับ เนี่ย
โอ้
เอาไปหลุมไหนเนี่ย
โอ้ โอ้ย
หลุมไหนก็ได้แต่เรื่องที่มันน้อยๆ
เรียบร้อย เดี๋ยวไปดู
อุ้ย
พา FC เข้าไปดู
ขาดอุ้ย ฮะมีเข้าแน่วะ
นี่
โอ้ โอ้ย
มันเข้าบ่
โอ้
หินเฮ้า
เข้าโอ้
อากาศเข้าเปล่า
เอ๊ะ
เนี่ยสิ
ทางนู้นพลาดแล้วนะสิ
โอเค โอ้งานเข้าเลย
งานเข้าเลยเหรอ หินเฮ้าเหว
เอ้ย เอ้ยดูดิ
ได้อยู่นะ
เนี่ยเอ๊ะ
เนี่ยได้แล้วนี่
โอ้เอา โอเคเนาะ
ได้อยู่
เออ
ข้างหลังได้ไหม
ตายดิ
เร็วหลังได้ไหม
ล่าสุดนะปูนหมดแล้วผมจะไปผสมให้ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ขอเสียเอ้ยเอาไม้ที่แทงลงไปแทงปูนเลย
ได้ยินข่าวมาว่าหินเข้าเมื่อกี้นะไม่รู้ว่า
เอาแทง ไปเลย โอ้มือเหรอ
หินจริงหรือเปล่า
อ๋อ อีกนิด
เดี๋ยวผมจะผสมปูนให้ใหม่
โอ้
ได้ปะ
โอเคเอาอีกนิด โอ้ยผัดมือ ไหนเอ้ย
บ้านพี่เอกวิวสวยจังเลยนะครับ
อีกหาอะไรอีกหาอะไรคำเลย
หลบไป
คำก่อนให้แบบนี้
คำช่วยเลยบ่
โอ้
เอาเล่นตัวนี้ก็ได้กันนะ
เออ
ตัวยาวนะ
เดี๋ยวนี้ได้ไหม ถึงป่ะ
เออให้ได้ตรงนี้นี่
เดี๋ยวนี้ป่ะ
ทำเข้าไปเออ เดี๋ยว
ได้ไหม
หาเลยไม่ตกนะ มันจะไม่ตรงนะ นี่ตกใจหมดเลย วิธีการ
เออเอาเฮ้ย
โอเค
โอ้ โอ้ตาย
โอ้เป๊ะเลยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
โอ้ เกือบตาย
เกือบรอด
เข้ากันเลยโอ้ย
เกือบงานเข้า FC ครับ
โอ้
<laughs>
ตายแล้ว
เราก็จะเป็นต้องผสม
มา ดูตัวนี้
ทรายนิดนึงแล้วก็ปูนนิดนึง
ตัวนั้นได้ไหมพี่บ่าว ได้เนาะ โอเคเจ๋ว
ตอนนี้ด้านหน้านี้เราอบปูนเสร็จแล้วนะครับ
เนี่ยทุกท่าน เราอบปูนเสร็จไปแล้ว 3 เสา
อย่างละเม็ด ครับผม
นี่เสานี้จะกว้างหน่อย
แห้งแบบนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ขึ้น ทำงานได้เลยเนาะ
นี่
อาจจะมีความเล็กน้อยเนาะ
ได้ไหมต้องค้ำไหม
เพื่อความแข็งแรง
ค้ำเปล่า
เด็กทำยังไง
ได้เดี๋ยวผมจัดให้
เดี๋ยวทำมาวันนี้นะ ทำมา อะไรวะ เสามันมีเกี่ยว
ไปฝั่งไหนพี่บ่าว
มาทางนี้กับเติม
นี่เนาะ
นี่ ตรงนี้แหละ นี่ เดี๋ยว
ได้พี่ ได้ไหม
เออ เดี๋ยว ยังไปยิงเข้ามา
ได้ไหม
มันมีคันเนาะ เออเอานี่ เอ้ยปะทู
โอ้ได้เดี๋ยวเลย
ยอดเลยกัปตัน
อย่าขยับนะอย่าขยับนะ
โอ้โห ตั้งตีบอล
สวย
อย่าหายใจ
ห้ามเจ็บนะ
นี่พี่ได้แล้วครับ3เสาตอนนี้ เดี๋ยวเหลือไล่เตะด้านหลังใหม่เนาะอีก3เสา
โอ้โหมือเสาอยู่กันเลย
พี่นายก็ไม่รอช้าด้านนู้นผสมปูนเพิ่ม
ใช่แล้วมันเป็นน้ำมันออกไปละใช่มัน
นะครับ แมน
ไม่มีผมยกไง
ใช่มันไหลแล้วก็
ผมยกมัน
อ๋อเป็นเพราะพี่บ่าวไปโยกโอ้ยอมรับ
เข้าเลย
โอเค
ใส่แล้ว
ดีผมว่าดีบางอัน โอเคฮะตอนนี้เสาด้านหน้า
แฮปปี้ เสร็จไปแล้วนะฮะเสาด้านหน้า3เสานะครับผม
การอบ
ก็รอแค่แห้งแล้วก็
โอ้
ขึ้นโครงเนาะในวันพรุ่งนี้ นะครับแต่ว่าเหลืออีก3เสาด้านหลัง
เอ้ยเสา
เดี๋ยวไล่
หนักว่ะ
ฮะ ตัวไหน
เสาแล้วมันถือว่าจบ
เสากลางมันไม่ได้หรอ
เสามันงอนะพี่บ่าว มันงอปลายนิดนึง ผมเอาระดับน้ำจับดูมันไม่เสมอกัน เสามันงอ
เดี๋ยวดู
อ่ะ
ได้
ต่อคลิปนี้สวัสดีครับ